ทุกคนอรพรรณเด็กนรก อีเอสเธอร์มัน comeback พร้อมแย่งผัวชาวบ้านแล้ว แนะนำหนังดีกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของ อีเอสเธอร์ถ้าใครยังจำได้เนี่ยเราก็รู้แล้วใช่ไหมว่าภาคแรกเนี่ย อีเอสเธอร์เนี่ยมันเป็นใคร ว่ามันนะหิวพ่อวอนผัวชาวบ้านแค่ไหน แม้ว่า Orphan First Kill เนี่ยจะทิ้งช่วงห่างจากภาคแรกถึง 13 ปีแล้วก็ตาม แต่หนังอาจจะเล่าเรื่องย้อนกลับไปในเหตุการณ์ก่อนภาคแรกที่ฉายในปี 2009 โดยเล่าถึงวีรกรรมครั้งแรกของอีนี่ที่นางเพิ่งเดินทางมาอเมริกา หลังจากหลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวชพร้อมกับแอบอ้างว่าตัวเองเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อนสตรอเบอรี่จริงๆเลย แล้วนางก็โชคดี นางหน้าคล้ายกับลูกสาวที่หายตัวไปอีกด้วย และเมื่ออีพ่อกับอีแม่เนี่ยได้มารับเธอกลับเข้าสู่อ้อมอกอ้อมใจอีกครั้งหนึ่งนางเด็กนรกคนนี้ก็เริ่มแผลงฤทธิ์ออกมาอย่างบ้าคลั่ง ภาคนี้เนี่ยมันจะมีความคล้ายภาคแรกอยู่ แต่บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ เป็นการกลับมาที่สมการรอคอยสมศักดิ์ศรีจริงๆ พร้อมทวงบัลลังก์เด็กนรกช่วยมาคุมพฤติกรรมอีสันดานนี่ที หนังเนี่ยจะฉายที่ Paramount Plus ลงสตรีมมิ่งอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ใครดูแล้วเป็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงบอกด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย